สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณคุณป้าอีทกับคุณลุงครับขอให้คุณลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับหายป่วยไวนะครับ ขอบคุณคุณป้าอีทนะครับ ที่เมตตา ลำพูนฟ้าใสนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณป้าอีทนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาครอบครัวสามสาวตลอดมานะคะ คุณป้าอีทจ๋า
ดิ
นี่ค่ะน้องเหมยขอบคุณค่ะคุณป้าอีทและขอบคุณค่ะ
เสียง เสียง
เสียงหวานๆ
เสียงด้วย
เสียงหวานๆให้ชื่นใจไหนเสียงเป็นยังไงโอ
เสียง ดังเร็ว้
ย
เสียงเว้ย
นี่ได้เสียงแล้วนะคะ คุณป้าอีทจ๋าคุณแม่จ๋า นี่ค่ะ พี่บุญมีเหนื่อยไหมคะพี่บุญมีเป็นยังไงบ้างโอ้ร้องรอเลยนะคะ
ได้แล้ว
เสียงยังหวานเหมือนเดิมนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณคุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงนะคะ ที่เมตตาสาวๆนะคะ ขอให้คุณลุงหายป่วยไวๆนะคะ คุณป้าอีทก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้คุณป้าอีทคุณลุงนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ นะคะ ขอพระครูประกรรมตามปกปักรักษาคุณป้าอีทและคุณลุงนะคะ ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ นี่ดูน้องเหมย อร่อยไหมลูก โอ้ยเหมยเหมยบอกว่า เลิกงานมาเหนื่อยๆได้ทานผลไม้หวานๆอร่อยมากๆเลยนะคะ มีพลังมีแรงเลยนะคะ คุณแม่จ๋า นี่ค่ะพุงเริ่มออกบ้างแล้วนะคะ เริ่มท้องเริ่มกลางแล้วนะคะ อร่อยไหมลูก โอ้กินคำใหญ่โอ้ย <laughs> เอาเบาๆนะคะ เบาๆ ดูพี่บุญมีของเราบ้างนะคะ ตาหวานเลยนะคะ พี่บุญมี อร่อยไหมคะพี่บุญมีดู <laughs> มาเหนื่อยๆนะคะ แดดร้อนมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาครอบครัวสามสาวตลอดมานะคะ คุณป้าจ๋า ช่วยน้องช้างวันนี้ก็ขอให้คุณป้าได้รับกลับคืนเยอะๆนะคะทำธุรกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมหวังดังใจหมายทุกประการนะคะ ที่สำคัญก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ สองสาวมาเหนื่อยๆก็ได้ทานกันเลยนะคะ ดูนิ่งเลยค่ะ <laughs> แต่ละเชือกนะคะ จากสายโยกนะคะ ตอนนี้นิ่งกันแล้วนะคะ น้องเหมยจะหมดแล้ว <laughs> ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีจ้ากราบขอบพระคุณค่ะ